ซุปตาตัวแม่อั้มพัชราภานั่นเองนะคะ
ครับ โอ้
เมื่อวานนี้นะคะอั้มเขาก็ไปอีเวนต์เรียกว่าเป็นอีเวนต์ใหญ่ของตัวเองนะคะเพราะเป็นการเปิดตัวน้ำหอมของตัวเองค่ะ
ครับ กลิ่นน้ำหอมของตัวเองนะครับน่าคิดเหมือนกันนะว่าหนุ่มแอมพิธาเนี่ยหวานใจเนี่ยนะ
ใช่ ค่ะ
จะได้ดมพิสูจน์กลิ่นแล้วหรือยัง
ทำเอาซุปตาร์ตัวแม่อั้มพัชราภาออกอาการเป็นปลื้มแบบสุดๆไปเลยค่ะ เมื่อแฟนคลับคนรักอั้มจัดหนักทำเซอร์ไพรส์รวมตัวกันเต้นอย่างที่เรียกว่า Flash Mob ให้กำลังใจในงานเปิดตัวน้ำหอมกลิ่นใหม่เซ็กซี่ดีว่า ซึ่งแม้งานนี้จะไม่มีช่อดอกไม้ของหนุ่มคนสนิทแอมพิธานมาร่วมยินดี แต่สาวอั้มก็ไม่ซีเรียส แถมยังบอกว่าถ้ามีโอกาสจะนำน้ำหอมไปให้หนุ่มแอมได้พิสูจน์ว่ากลิ่นของอั้มถูกใจหรือเปล่าค่ะ
ยังเลยค่ะ ยังไม่ได้เหมาค่ะ ยังไม่ได้บอกเขาด้วยค่ะ
เราจะมีเอาไปให้เขา test ไหมเอ่ย
ก็มีค่ะ
พี่แอมโอเคใช่ไหมคะหลังจากที่พี่แอมมาเปิดตัวเปิดใจตอนนั้น ไม่โกรธ
ไม่โกรธค่ะ ก็ขอบคุณดีใจด้วยซ้ำเพราะไม่คิดว่า เขาจะออกมาพูดอะไรแบบนี้นะคะ ก็เราก็พูดเสมออยู่แล้วว่าเราคุยกับเขาอะค่ะเขา
ชัดเจนแบบนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าความรักของคู่รักตัวอ่ออั้มแอมกำลังไปได้สวยสุดๆค่ะ